สวัสดีค่ะทุกคน อรุณสวัสดิ์ตอนบ่าย ตื่นแต่เช้าจากอุดร ขับรถมาสารคาม ฮอดจักโมงวะ อยู่ที่เราอยู่กับใครเอ่ย เอ้า แม่หมูคือหน้าแหล่แท้
อุ้ย
<laughs> อุ้ย ทำไมดำจังเลยอ่ะ แม่หมูนะคะ คนเดิม เพิ่มเติมคือผอมลง ผอมลง เพราะว่าเลิกกับแฟน <laughs> จ่อยแฮงเนาะ ไผอยากได้สูตรเคล็ดลับความจ่อย
คุณน่ะเรียบ
เออ กับหมูหวานมาเอาเด้อ สิบอก เฮ็ดจังได กินกาแฟวันละแปดแก้ว
แล้วก็นอน
กินแล้วก็นอน กินกาแฟแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน กินแล้วก็นอน
อุ้ย หน้าคือดำแท้
มันดำเนาะ
เอาเนี่ยนี่ เอาให้ทำของเขา
ขนาดเจ้ามันแหล่เนาะ จักสิว่าไง อุ้ย อยู่ไสกะแหล่ละคนแหล่เนาะ โอ้ย อยู่ที่บ้านนะคะ ได้ของเล่นใหม่ โอ้ เป็นของเล่นใหม่ ได้โต๊ะหมู่บูชาพระมา พี่น้องว่าแพงบ่ ราคา 3,000 ก็ถืกอยู่เด้ บ่แม่น 3,000 ดอก 2,900 2,000 เท่าไหร่นี่ ยังไม่ทำเลย นี่นะคะ ห้างพระ มินิมอล เท่าไหร่ละน็อต
100 แม่
100 พอดีเหรอ มัน 100 ไม่ได้หรอก มันนิดเดียวเอง ประมาณ 60 50 ผ้า มานะคะ เชิญชวนทุกคนมาปิดวงวันที่ 26 ค่ะ ปิดวงนะคะ มาเด้อ แจ๊คกี้ก็เตรียม ช่วงว่างนะคะ วันเราว่างค่ะ ไม่มีอะไรทำค่ะ นอนค่ะ อาบน้ำสระหัวก่อน เป็นปอย เป็นเป็ด เป็ดเทพ